มาทำเมนูอร่อยเอาใจคนรักกาแฟกันค่ะ วันนี้เอจะมาชวนทำ Coffee French Toast นะคะ เริ่มจากการเตรียมกาแฟก่อนค่ะ ใช้ผงกาแฟยี่ห้อที่ชอบ หรือว่าใช้เป็นช็อตเอสเพรสโซ่ก็ได้ค่ะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ ตีรอไว้ก่อน เติมกาแฟของเราลงไปแล้วก็นมสดรสจืดค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใช้เป็นขนมปังแผ่นนะคะ ใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาขนมปังอีกแผ่นหนึ่งประกบค่ะ ระหว่างที่ทำขนมหรือทำอาหารใครที่เป็นเหมือนกันบ้างคะชอบเปิดเพลงฟังไปด้วย จะช่วยให้อาหารของเรารสชาติดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เสร็จแล้วเอาขนมปังลงไปชุบค่ะ ไปแช่สักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาชุ่มทั้งแผ่นเลยค่ะ พลิกทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมย่างบนกระทะได้เลยค่ะ ทาเนยเล็กน้อยนะคะ บนกระทะเพื่อเป็นการเพิ่มความหอมให้กับ French toast ของเราด้วยค่ะ ค่อยๆย่างทั้งสองด้านบนกระทะ ให้เขาสุกดีแล้วก็ได้สีสวยแบบที่เราต้องการเลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทานค่ะ French toast coffee อันนี้บอกเลยค่ะว่าหอมมากๆ ขนมปังนุ่มชุ่มฉ่ำค่ะ ได้ความหวานจากนมข้นหวานที่ใส่ไว้ข้างในนะคะ ทำไว้ทานยามว่างค่ะ คิดว่าน่าจะถูกใจคนชอบกาแฟนะคะ ไปลองทำดูค่ะ